มาก แล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของกึ่งเหมือนกึ่งเที่ยวกึ่งทำงานหรือว่ามีการเที่ยวอะไรวะ
อืม
มันมี topic ไหนที่มันต้องน่ากลัวขนาดนี้นะไพ่ใบต่อมาครับอ่าได้ไม่เสียเวลากับน้องโอมไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้นะอะไรเฮ้ย
<laughs> โอ้
มีแอบดูด้วย
ครับผม
นี่นี่ไพ่ขึ้นอย่างนี้
อืม
เออตอนนี้น้องโอมเป็นห่วงใครไหมครับ
ก็เป็นของคุณแม่ครับ
อ่าไพ่เขาบอกว่าน้องโอมนะครับทุกวันนี้งานน้องโอมเยอะเยอะมากแล้วพี่อองเชื่อว่างานน้องโอมจะเยอะกว่านี้มากๆในปีนี้ด้วย โดยเฉพาะตั้งแต่มีนาเป็นต้นไป น้องโอมเขาก็จะมีความเป็นห่วงคุณแม่ครับ อุ้ยแอบห่วงแม่ก็ว้าวแล้วอะ
<laughs>
อ่ะไปต่อมาครับ นี่เขาบอกว่าชีวิตของน้องโอมในปีนี้ครับทุกอย่างจะดีสมดุลและได้รับการอุปถัมภ์จากคนรอบตัวอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะคนที่ดูแลน้องโอมอยู่สามารถช่วยน้องโอมได้เยอะมากครับ นอกจากครูประจบโอมแล้วครูประจบเป็นผู้จัดการด้วยนะ อ้าวใบสุดท้ายพูดตามไพ่พูดตามไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่อยากบอกอะไรน้องโอมไพ่ใบสุด อะไรเห็นเหรอ เห็นเหรออุ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยครับ
ไม่น่ากลัวหรอกเพราะพี่เป็นคนน่ารักเดี๋ยวพี่จะแปลให้น่ารักเลยไพ่นี้ <laughs> นะไพ่ใบนี้ครับก็บอกว่าปีนี้น้องโอมเตรียมตัวได้เลยน้องโอมเหนื่อยกับการทำงานมากๆแน่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเหนื่อยมากเกินไปโอมครับ
ครับ
เวลาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยใจหรืออะไรก็ตามกำลังใจของโอมอยู่ตรงนี้นะครับ
สุดยอด
มีงานจ้างต่อปะ
ได้เลย
จ้าง เอ็ม ซี รับนะ เอ็ม ซี ก็รับร้อนเงินร้อนเงินช่วงนี้
ได้เลย
<laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วกับไพ่อย่าบอกน้องโอมนะครับวันนี้ดีใจมากเลยได้มา
ครับ
อืม
เจอน้องโอมนะครับน่ารักมากนะครับแล้วก็พี่น้องไปแอบส่องใน
ครับผม
ไอ จี ละ
ค่ะ
แอบส่อง ไอ จี แล้วก็พยายามคิดว่าวันนี้น้องน่าจะแต่งตัวแนวนี้
อ้าว
หนูก็เลยมาแนวนี้
อ้าวก็เลยมาแหม
เออมาแนวนี้นะครับวันนี้ดีใจมากจริงๆนะครับกับการได้มาร่วมงานกับแพรวเนาะเออแล้วก็มาช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านด้วย
ใช่ค่ะ ใช
นะค่รับพี่วังขออนุญาตอวยพรน้องโอมได้ไหมนะครับ
ครับผม ขออนุญาตรับพรครับ
ขอให้น้องโอมประสบความสำเร็จในงานที่ตัวเองทำมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำงานอย่างมีความสุขทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับน้องโอมครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณด้อมทุกคนที่น่ารักมากๆ
ขอบคุณมากเลยอ่ะคือยังไม่ได้ถามน้องโอมไอ้ยน้องถามน้องโอมเลยว่า
แอบถ่ายรูปแอบแอบถ่ายรูปกับน้องได้ปะ
ได้แต่ว่าน้องโอมอะมีอะไรอยากจะถามอาจารย์วังเพิ่มเติมไหม
อ๋อพี่ขี้เกียจตอบฮะ
อ๋อเข้าใจถูกว่า
อ๋อ มีไหมมีไหม
สำหรับปีเนี้ย
เฮ้ย
จริงๆผมผมก็โอ้ย ผมก็เป
เตรียมมาเห็นไหมน้องเตรียมมา
ตั้งแต่บ้านแล้วว่าเรื่องเรื่องการงานนี่แหละครับว่าว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรครับ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ อ่ะ รออะไรอ่ะดูดิงานน้องโอมปีนี้เป็นไง ดี เอาไม่ต้องเปิดแล้ว คนอวยพรเยอะขนาดนี้
คาดว่าดีนะ
อ่ะดูครับงานน้องโอมครับเห็นไหมมีแต่คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ เนี่ยเราก็จะเป็นภาระผู้จัดการต่อไป ผู้จัดการผู้จัดการเออเนี่ยมึงเตรียมตัวเลย
วันนี้ครับ แต่ตอนนี้จะผันตัวเป็นผู้จัดการแทนแล้วครับผม
นี่ดูดูจากหน้าแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่มีความตั้งใจดีแต่ข้อเสียมีเรื่องเดียวคือขี้น้อยใจ
โอ้
เออแค่นั้นเอง อ่ะ
มาดูด้วยเหรอครับ
มันเป็นด้อมใครวะเนี่ย
นั่นสิครับผม
โอ้โหอาจารย์ใจดีมากดูให้เต็มผู้จัดการเลยนะคะวันนี้
จริงอ่ะเดี๋ยวดูเลยนี่เลยผู้จัดการเป็นไงอ่ะ เออ ผู้จัดการผู้จัดการแกคือ เพชรที่มีค่าสำหรับแก
กรีดดังเลยนะครับเนี่ย
กรี๊ดดังกรี๊ดดังกว่าตอนโอมาอีกว่ะ
โอ้โห